ผู้หญิงอย่างเรานะคะ ถึงว่าจะมีลูกแล้วนะคะ เราก็ต้องอย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ อย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ แล้วน้ำขิงนะคะก็มีตัวช่วยนะคะ ก็จะเป็น Fit S ค่ะ อ่ะระวังนะคะ แต่ละครั้งนะคะเราก็จะชง Fit S ด้วยประมาณ ห้า ช้อนนะคะ ขยับไหมขยับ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  ตบมือแล้วตบมือเก่งมากเดี๋ยวนะคะ Fit S นะคะก็ให้ประโยชน์แก่ร่างกายนะคะ แล้วก็ก็จะมีพวก สารที่ช่วยในการดูดซึมสารอาหารเข้าสู่ร่างกายของเรานะคะ